สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูเผ็ดร้อนกันค่ะ เมนูบ้านๆนะคะ ต้มปลาช่อนใส่หน่อไม้ดองค่ะ แล้วแถมความเผ็ดด้วยใบกระเพราค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ กระเพราโหระพาแมงลักเต็มบ้านเราเลยค่ะ ข้างบ้านนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อเวลาทำอะไรก็เด็ดเอาข้างบ้านเลยค่ะ แต่วันนี้ใช้เจ้ากระเพราค่ะ ส่วนข้างๆนี้เป็นว่านหางจระเข้ของโปรดของเราเลยนะคะ ต้นนี้ไม่ขมไม่ไม่มีกลิ่นนะคะ อร่อยอย่างเดียว ส่วนตัวนี้เป็นโหระพานะคะ เขาปลูกในกระถางค่ะ ก็ใบก็ไม่ใหญ่เพราะว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้านเรา เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงกันค่ะ ในการต้มปลาช่อนหน่อไม้ดองของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ ปลาช่อนสดๆเลยนะคะ ใบกระเพราและหน่อไม้ดองค่ะ ทุกอย่างสดหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้ร้อนนะคะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะคะ ต้มเดือดแล้วเราใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ในส่วนของใบมะกรูดเราใส่เพื่อเพิ่มสีสันและดับความคาวค่ะ แต่จริงๆแล้วในพริกแกงเผ็ดก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่เราอยากเพิ่มสีสันเข้าไปอีกค่ะ ในพริกแกงเผ็ดของเราก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ กะปิเกลือนะคะ ไม่ค่ะ เอาครึ่งเดียวค่ะ ครึ่งเดียว ครึ่งเดียว เอาแค่ครึ่งเดียวค่ะ กลัวเผ็ดนะคะ เอาครึ่งเดียวค่ะ ทำให้เขาละลายเข้ากันนะคะ แค่ละลายพริกแกงก็หอมอร่อยแล้วค่ะ ความร้อนแผ่กระจายออกมาปะทะจมูกเลยค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งมาแล้วนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ เครื่องปรุงก็มีอยู่ในครัวเรือนไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่ธรรมดา เครื่องปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ หาง่ายๆหยิบง่ายๆในครัวนะคะ ปรุงได้ตามใจปากเลยค่ะ ชูรสค่ะ ครึ่งช้อนชา ปริมาณเท่ากับความพอใจปากของเรานะคะ ชอบรสไหนก็ปรุงตามตามที่เราต้องการค่ะ ดูปริมาณเนื้องานด้วยนะคะ เนื้อเนื้ออาหารค่ะ เนื้อแกง เนื้อต้ม น้ำปลาร้าค่ะ หนึ่งทัพพี หอมเลยค่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้รสชาติของต้มปลาของเรามีความแหลมนิดนึงนะคะ รสชาติออกแหลมๆค่ะ เมื่อรสชาติได้ที่ตามปากเราแล้วนะคะ ชิมแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ค่อยๆวางลงไปนะคะ ปลาก็จะชิ้นไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าให้ลูกชายทำให้ เขาก็ทำแบบ หน้าบูดบึ้งนะคะ แต่ก็ตั้งใจทำค่ะ รีบไปหาเพื่อน ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นปลาออกมาได้อยู่ค่ะ เราก็จะต้มให้เนื้อปลาสุกนะคะ แล้วเราไม่คนนะคะ ช่วงนี้ถ้าคนก็คือเดี๋ยว มีความคาวค่ะ ปิดฝาต้มให้เดือดค่ะ เดือดปุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันค่ะ มาดูเนื้อปลากันนะคะ เนื้อปลาเริ่มแตกแล้วค่ะ แสดงว่าปลาสุกแล้ว กลับด้านนิดนึงค่ะ ตัวไหนชิ้นหนาๆ ตรงไหนชิ้นหนาๆก็กลับด้านลงข้างล่าง แต่ก็สุกเท่ากันละค่ะ เพราะว่าเราปิดฝาไว้ ด้านบนก็จะสุกเหมือนกัน ดูหน้าตาท่าทางปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ เพิ่มความเผ็ดร้อนลงไปนะคะ ด้วยการเติม กระเพราที่เก็บมาค่ะ ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ เราชอบเผ็ดร้อนค่ะ แต่ว่าไม่มากนะคะ แต่ชอบความเผ็ดร้อน เอาแบบพอดีพอดีนะคะ สำหรับกระเพราแล้วเราเต็มที่เลยค่ะ ชอบกลิ่นของเขามาก แล้วก็ชอบความร้อนของเขา ที่เก็บมาคือใส่ทั้งหมดเลยค่ะ หอมหอม คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวปลาเราจะเละค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มปลาช่อนใส่หน่อไม้ดองของเราวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟกันค่ะ สีสวยๆ น้ำใสๆ เนื้อเด้งๆเลยค่ะ หอมกระเพรามาก กระเพราบวกหน่อไม้ดอง เพิ่มความร้อนแรงค่ะ สำหรับเมนูต้มปลาช่อนใส่หน่อไม้ดองในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ